คุณเคยจินตนาการไหมว่าตัวเองกำลังเพลิดเพลินกับมื้อปลาอร่อยๆ แล้วจู่ๆ มีก้างปลาเล็กๆ ติดอยู่ในลำคอ รู้สึกเจ็บแปลบ อึดอัด หรือแม้แต่ตื่นตระหนก เพราะไม่รู้จะแก้ยังไง การติดก้างปลาอุบัติเหตุเล็กๆ ที่อาจนำไปสู่ผลใหญ่ มันไม่ได้แค่ทำให้เจ็บปวดทันที แต่ถ้าจัดการผิดวิธี สิ่งแปลกปลอมชิ้นนั้นอาจทำให้เกิดการติดเชื้อ ทำลำคอเสียหาย หรือแย่กว่านั้น คือภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิต น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วง วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจวิธีแก้ก้างปลาติดคอที่ง่ายสุดๆ และได้ผลดี ซึ่งใครๆ ก็ทำได้ที่บ้าน แล้วการติดก้างปลาคืออะไร ทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้น และเราจะจัดการมันได้เร็วแค่ไหน มาหาคำตอบกันเลย
ก่อนอื่นการติดก้างปลาคือภาวะที่ก้างปลาชิ้นเล็กๆ ติดอยู่ในลำคอ มักจะอยู่บริเวณเยื่อบุลำคอหรือหลอดอาหาร มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ตั้งแต่เด็กๆ ที่ซนขณะกินข้าว ไปจนถึงผู้ใหญ่ที่เผลอเพลินกับเมนูปลาต้มยำสุดโปรด ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพคุณกำลังกินปลานิลทอดกรอบ อร่อยและหอมฟุ้ง แต่แค่เผลอแป๊บเดียว ก้างก็ติดอยู่ในลำคอ ทำให้คุณไอแรงๆ แต่ก็ไม่ออกคุ้นๆไหม นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าถ้าไม่แก้ไขทันเวลา มันอาจนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงกว่าที่เราคิด
แล้วทำไมเราต้องใส่ใจกับการแก้ก้างปลาติดคอ ง่ายๆ เลย เพราะมันไม่ใช่แค่ความรำคาญ แต่ยังมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ เมื่อก้างปลาติดอยู่นาน มันอาจฉีกเยื่อบุลำคอ ทำให้เกิดการอักเสบ หรือแย่กว่านั้น คือเคลื่อนลึกเข้าไปในร่างกาย จนต้องกลายเป็นกรณีฉุกเฉิน โดยเฉพาะกับเด็กเล็กที่ยังไม่รู้วิธีจัดการเอง สถานการณ์นี้ยิ่งอันตราย แต่ไม่ต้องให้ความกลัวมาขัดขวางคุณจากเมนูปลาอร่อยๆ แค่รู้วิธีรับมือสักสองสามอย่าง คุณก็พร้อมจัดการได้ในพริบตา คุณเดาได้ไหมว่าวิธีไหนเร็วที่สุดที่จะดันก้างปลาออกมา รอเราเฉลยให้ฟังนะ
แล้วเราจะจัดการยังไงดีล่ะ อย่ารีบใช้มือล้วงคอหรือกลืนอะไรลงไปมั่วๆ นะ เพราะอาจทำให้แย่กว่าเดิม ให้ตั้งสติและลองใช้วิธีพื้นบ้านที่ทั้งง่ายและได้ผลดีในวิดีโอนี้ เราจะพาคุณไปดูวิธีต่างๆ ทีละขั้นตอน ตั้งแต่การปฐมพยาบาลพื้นฐานไปจนถึงการใช้ของที่มีอยู่ในครัว ทุกวิธีจะอธิบายชัดเจนให้คุณนึกภาพตามและทำได้ทันที คุณพร้อมหรือยัง ลองนึกดูสิ ถ้าตอนนี้คุณติดก้างปลา คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก คอมเมนต์ไอเดียของคุณลงข้างล่างนะ เราอยากรู้มาก
ทีนี้มาดูวิธีแรกในการจัดการก้างปลาติดคอกันวิธีที่ดูเหมือนแรงแต่ได้ผลสุดๆ กดท้องแรงๆ พร้อมตบหลัง ฟังดูเหมือนฉากในหนังแอคชั่นใช่ไหม แต่ไม่ต้องกลัว นี่เป็นเทคนิคปฐมพยาบาลง่ายๆ ที่ใครก็เรียนรู้ได้ ขอแค่ทำถูกวิธี คุณเคยเห็นคนตกใจเพราะสำลักแล้วมีคนตบหลังช่วยไหม วันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคนิคนี้ทำงานยังไง ทำไมมันถึงช่วยได้ และทำยังไงให้ปลอดภัยที่บ้าน
ก่อนอื่นการกดท้องและตบหลังคืออะไร มันเป็นวิธีปฐมพยาบาลที่สร้างแรงดันในร่างกายเพื่อดันสิ่งแปลกปลอมเช่นก้างปลาออกจากลำคอ ลองนึกภาพคุณกำลังกินข้าวเย็นกับครอบครัว แล้วจู่ๆคนใกล้ตัวไอโคลกโคลกเพราะก้างปลาติด คุณลุกขึ้นเดินไปด้านหลังเขา ใช้มือกดแรงๆที่ท้องตรงใต้ซี่โครง พร้อมตบตรงกลางระหว่างสะบักทั้งสองข้าง การเคลื่อนไหวนี้เหมือนกับการเตะสิ่งที่ติดอยู่ออกมา ช่วยให้เขาหายใจได้ปกติอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ก้างปลานะ วิธีนี้ยังใช้ได้กับการสำลักอาหารอื่นๆ เช่นตอนเด็กๆ กลืนข้าวเหนียวชิ้นใหญ่
ทำไมวิธีนี้ถึงได้รับความนิยม เหตุผลอยู่ที่มันใช้กลไกธรรมชาติของร่างกาย เมื่อคุณกดท้องแรงๆ แรงดันอากาศในปอดจะพุ่งขึ้นทันที สร้างลมพัดจากข้างล่างขึ้นมา เหมือนเป่าสิ่งแปลกปลอมออกจากลำคอ การตบหลังช่วยเสริมทำให้ก้างปลาคลายออกจากจุดที่ติดอยู่ สุดยอดตรงที่คุณไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย แค่ใช้มือกับความนิ่ง คุณคิดว่าตัวเองมั่นใจพอจะลองวิธีนี้ในสถานการณ์จริงไหม แชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์นะ
ทำยังไงให้ถูกวิธีล่ะ อย่ารีบเพราะเทคนิคนี้ต้องแม่นยำถึงจะได้ผลและปลอดภัย ก่อนอื่นยืนหลังคนที่ติดก้าง แล้วเอาแขนโอบรอบเอวเขา วางกำปั้นหนึ่งข้างเหนือสะดือใต้ซี่โครง แล้วใช้มืออีกข้างจับกำปั้นนั้นแน่น จากนั้นกดแรงและเร็วขึ้นไปข้างบน เหมือนบีบอากาศออกมาทำซ้ำ 5-6 ครั้ง แต่คอยดูว่าเขาหายใจดีขึ้นไหม ถ้าต้องการให้สลับกับการใช้ฝ่ามือตบเบาๆ แต่หนักแน่นตรงกลางหลัง ใต้สะบักทั้งสอง ข้อควรระวัง ถ้าเป็นเด็กเล็ก ต้องทำเบามือและให้คนมีประสบการณ์ช่วยจะดีกว่า คุณว่าวิธีนี้เห็นภาพง่ายไหม ถ้าต้องฝึกตอนนี้ คุณจะเริ่มจากขั้นไหน
วิธีนี้ได้ผลดี แต่ไม่ใช่ทุกครั้งจะเหมาะ ถ้าลอง2-3 ครั้งแล้วก้างยังไม่ออก อย่าฝืน เพราะอาจทำร้ายคนเจ็บได้ ให้ตั้งสติแล้วลองวิธีอื่นที่เราจะบอกต่อไป คุณสงสัยไหมว่าเคล็ดลับต่อไปจะใช้อะไรในครัว ติดตามต่อเพื่อพบวิธีที่ง่ายแต่เซอร์ไพรส์มาก
ต่อมาเรามีเคล็ดลับที่ฟังดูหวานแต่ได้ผลดี รักษาก้างปลาติดคอด้วยน้ำผึ้ง คุณเคยคิดไหมว่าส่วนผสมที่คุ้นเคยในครัวจะกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตในยามคับขันได้ ใช่แล้ว แค่น้ำผึ้ง2-3ช้อน คุณก็เปลี่ยนความเจ็บแปลบและอึดอัดในลำคอให้กลายเป็นอดีตได้ มาดูกันว่าน้ำผึ้งทำสิ่งมหัศจรรย์นี้ได้ยังไง ทำไมมันถึงเป็นตัวเลือกเยี่ยมและใช้ยังไงให้ดีที่สุด
แล้วการใช้น้ำผึ้งนี่คืออะไร มันเป็นเคล็ดลับพื้นบ้านที่ใช้น้ำผึ้งแท้ บางครั้งผสมน้ำมะนาวนิดหน่อย เพื่อทำให้ก้างปลานุ่มและดันออกจากลำคอ ลองนึกภาพคุณเพิ่งกินปลาย่างหอมๆเสร็จ แต่จู่ๆก้างเล็กๆติดคอ ทำให้อยากไอแรงๆ แต่ไม่ออก ตอนนี้แทนที่จะหาทางงมๆไปหยิบช้อน ตักน้ำผึ้ง2 ช้อน เติมมะนาวสด2-3 หยด แล้วอมไว้ในปากสักพัก ความอึดอัดค่อยๆหายไป เหมือนก้างปลาละลายไปเลย ง่ายเกินไปใช่ไหม ความลับอยู่ที่คุณสมบัติธรรมชาติของน้ำผึ้งนี่แหละ
ทำไมน้ำผึ้งถึงช่วยได้ คำตอบน่าสนใจมาก น้ำผึ้งไม่ใช่แค่น้ำหวาน แต่มีคุณสมบัติหล่อลื่น ช่วยให้สิ่งแปลกปลอมอย่างก้างปลาไหลไปได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณอมน้ำผึ้ง มันจะเคลือบเยื่อบุลำคอ ทำให้จุดที่ก้างทิ่มอยู่นุ่มลง พร้อมกระตุ้นน้ำลายให้ช้า สิ่งแปลกปลอมลงท้องหรือออกมา ถ้าเติมน้ำมะนาว วิตามินซีจะช่วยคลายเยื่อบุลำคอ ทำให้ก้างหลุดง่ายขึ้นไปอีก ที่สำคัญ วิธีนี้ปลอดภัยเป็นธรรมชาติ และบ้านไหนๆ ก็มีน้ำผึ้งในตู้ คุณแปลกใจกับพลังของส่วนผสมที่คุ้นเคยนี้ไหม ลองคิดดูสิ บ้านคุณมีน้ำผึ้งพร้อมใช้ตอนนี้หรือเปล่า
ทำยังไงล่ะ ง่ายมาก แต่ต้องอดทนหน่อยถึงจะได้ผลดีสุด เริ่มจากตักน้ำผึ้งแท้ประมาณ 2 ช้อนชาแบบไม่ผสมน้ำตาลยิ่งดี แล้วบีบน้ำมะนาวสด 3-5 หยดลงไป คนให้เข้ากัน เอาเข้าปาก อมไว้ 1-2 นาที แล้วค่อยๆกลืนทำซ้ำ 4-5 ครั้ง ห่างกันสัก 2-3 นาที คุณจะรู้สึกโล่งขึ้นชัดเจน ถ้าไม่มีมะนาว น้ำผึ้งเดี่ยวๆก็ใช้ได้ เคล็ดลับเล็กๆ อยากลืนทันที ปล่อยให้น้ำผึ้งซึมรอบๆจุดที่ติดก้าง ผลจะดีกว่า คุณว่าตัวเองทำวิธีนี้ได้ตอนนี้ไหม คอมเมนต์เล่าประสบการณ์ถ้าคุณเคยใช้น้ำผึ้งแก้ก้างปลานะ
วิธีนี้เบาๆ และดีกับก้างเล็กๆ แต่ถ้าก้างใหญ่หรือติดลึก คุณอาจต้องลองวิธีอื่น ไม่ต้องห่วง เรายังมีเคล็ดลับเด็ดๆ รอคุณอยู่อีก คุณเดาได้ไหมว่าส่วนผสมต่อไปคืออะไร บอกใบ้ มันก็อยู่ในครัวคุณนั่นแหละ ติดตามต่อไปอย่าพลาดนะ
ทีนี้มาดูเคล็ดลับที่ฟังดูแปลกแต่เจ๋งมาก รักษาก้างปลาติดคอกับกระเทียม คุณเคยคิดไหมว่ากระเทียมกลีบเล็กๆ ที่เราใช้ปรุงอาหาร จะช่วยคุณพ้นจากความทรมานของก้างปลาติดคอได้ ถูกต้องเลยนี่เป็นวิธีพื้นบ้านที่ไม่เหมือนใคร ง่ายและได้ผล แค่ไม่กี่นาทีก็เห็นผล มาดูกันว่ากระเทียมทำได้ยังไง ทำไมมันถึงเป็นอาวุธลับ และใช้ยังไงให้ถูก
แล้วการใช้กระเทียมนี่คืออะไร มันเป็นวิธีที่ใช้กระเทียมสดหนึ่งกลีบเพื่อกระตุ้นร่างกายให้ดันก้างปลาออกมาเองตามธรรมชาติ ลองนึกภาพคุณนั่งกินข้าวกับครอบครัว เพลินกับปลานึ่งตะไคร้หอมตะไคร้หอม แต่จู่ๆก้างเล็กๆ ติดคอด้านขวาแทนที่จะตกใจ คุณหยิบกระเทียมกลีบหนึ่ง ปอกเปลือก ยัดเข้าไปในรูจมูกซ้าย แล้วรอสิ่งมหัศจรรย์ ผ่านไป 1-2 นาที คุณจามหรือรู้สึกคลื่นไส้นิดๆ แล้วก้างปลาก็หลุดออกมาด้วย ฟังดูแปลกๆ ใช่ไหม แต่หลายคนใช้วิธีนี้สำเร็จ โดยเฉพาะเมื่อรู้ตำแหน่งก้างชัดเจน
ทำไมกระเทียมถึงทำได้ ความลับอยู่ที่กลิ่นแรงและการกระตุ้นของมัน กระเทียมมีสารซัลเฟอร์ เมื่อยัดเข้าไปในจมูก จะไปกระตุ้นเส้นประสาทการดมกลิ่น ทำให้เกิดการจามหรือคลื่นไส้ปฏิกิริยาธรรมชาติที่กำจัดสิ่งแปลกปลอม ถ้าก้างติดด้านขวา การยัดกระเทียมในจมูกซ้ายจะสร้างแรงดันอากาศจากฝั่งตรงข้าม ช่วยให้ก้างหลุดง่ายขึ้น ถ้าติดด้านซ้ายก็ใช้จมูกขวา สุดยอดตรงที่ไม่ต้องกลืนหรือออกแรงเยอะ เหมาะสำหรับการแก้ไขด่วน โดยไม่เจ็บคอ คุณทึ่งกับความสามารถที่ซ่อนอยู่ของกระเทียมไหม ครั้งหน้าซื้อของ คุณจะซื้อกระเทียมเผื่อไว้ไหม
ทำยังไงล่ะ ไม่ต้องกังวล มันง่ายกว่าที่คิด แต่ต้องเบามือหน่อยเพื่อไม่ให้อึดอัด ก่อนอื่นดูว่าก้างติดด้านไหนของลำคอกลืนน้ำลาย 2-3 ครั้งเพื่อสัมผัส ถ้าติดด้านขวาหยิบกระเทียมกลีบเล็ก ปอกเปลือกให้สะอาด แล้วค่อยๆ ยัดเข้าไปในจมูกซ้าย ไม่ต้องลึกมาก ใช้มือปิดจมูกอีกข้าง หายใจทางปาก 1-2 นาที เมื่อรู้สึกอยากจามหรือคลื่นไส้ ปล่อยให้ร่างกายตอบสนองก้างจะออกมาด้วย ถ้าติดด้านซ้ายใช้จมูกขวาแทน เคล็ดลับทำเสร็จแล้วบ้วนปากด้วยน้ำอุ่นเพื่อเคลียร์ความรู้สึก คุณว่าตัวเองกล้าลองวิธีนี้ไหม คอมเมนต์เล่าครั้งล่าสุดที่คุณใช้กระเทียมทำอะไรนะ
วิธีนี้เร็วและดีกับก้างเล็ก แต่ถ้ากลิ่นกระเทียมรบกวนคุณหรือก้างติดลึกเกิน ไม่ต้องห่วง เรายังมีวิธีอื่นรอคุณอยู่ คุณสงสัยไหมว่าวิธีต่อไปจะใช้ของใช้ในบ้านอะไร ติดตามต่อเพื่อหาคำตอบ ต่อไป เรามีเคล็ดลับที่ทั้งอร่อยและน่าประหลาดใจ รักษาก้างปลาติดคอด้วยเปลือกส้มหรือวิตามินซี คุณเคยคิดไหมว่าเปลือกส้มที่เรามักทิ้งหลังกิน จะช่วยคุณผ่านความรำคาญจากก้างปลาติดคอได้ วิธีพื้นบ้านนี้เรียบง่าย ใช้ของรอบตัว และได้ผลไม่แพ้วิธีอื่น มาดูกันว่าเปลือกส้มทำอะไรได้ ทำไมมันถึงช่วยได้ และใช้ยังไงให้ดีที่สุด
แล้วการใช้เปลือกส้มหรือวิตามินซีคืออะไร มันเป็นวิธีที่ใช้เปลือกส้มสดหรือเม็ดวิตามินซีถ้าสะดวกเพื่อทำให้ก้างปลานุ่มและไหลไปเองตามธรรมชาติ ลองนึกภาพคุณเพิ่งกินปลาทอดจานหนึ่งเสร็จกำลังอร่อยแต่จู่ๆก้างเล็กๆติดคอรู้สึกคันๆอึดอัด แทนที่จะไอแรงหรือกลืนอะไรไปมั่วๆ หยิบเปลือกส้มชิ้นเล็ก เคี้ยวเบาๆในปาก แล้วกลืนช้าๆ ไม่กี่นาที ความรู้สึกติดขัดก็หายไป เหมือนก้างละลาย ถ้าไม่มีส้ม เม็ดวิตามินซีละลายน้ำก็ใช้แทนได้ น่าสนใจใช่ไหม วิธีนี้ทั้งง่ายและหอมด้วย
ทำไมเปลือกส้มถึงช่วยได้ เหตุผลอยู่ที่ส่วนผสมพิเศษ น้ำมันหอมระเหย และวิตามินซีธรรมชาติ เมื่อเคี้ยวเปลือกส้ม น้ำมันจะทำให้ก้างปลานุ่มลง ไม่แข็ง และเคลื่อนที่ง่ายขึ้น ขณะที่วิตามินซีกระตุ้นน้ำลายและคลายเยื่อบุลำคอ ช่วยให้ก้างไหลลงท้องหรือออกมาโดยไม่เจ็บ ถ้าใช้เม็ดวิตามินซี กรดซิตริกก็ช่วยคล้ายๆกัน ทำลายโครงสร้างก้างเล็กๆ สุดยอดตรงที่มันปลอดภัย เป็นธรรมชาติ และทำได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะถ้าบ้านมีส้มสัก2-3ลูก คุณแปลกใจไหมที่เปลือกส้มไม่ใช่แค่ของตกแต่ง แต่เป็นผู้ช่วยชั้นดี ครั้งหน้ากินส้ม คุณจะเก็บเปลือกไว้ไหม
ทำยังไงล่ะ ง่ายสุดๆ แต่ต้องระวังนิดหน่อยเพื่อไม่ให้พลาด เริ่มจากหยิบส้มสด ล้างเปลือกให้สะอาด แล้วตัดชิ้นเล็กๆ ขนาดเท่าปลายนิ้ว เคี้ยวช้าๆ 1-2 นาที ให้น้ำมันผสมกับน้ำลาย แล้วกลืนช้าๆ ถ้าก้างยังอยู่ ลองอีกชิ้น สิ่งสำคัญอย่าใช้ชิ้นใหญ่เกินไป เดี๋ยวจะติดเพิ่มความปลอดภัยต้องมาก่อน ถ้าไม่มีส้ม งับเม็ดวิตามินซีละลายน้ำ รอให้ละลายในปากแล้วกลืน วิธีนี้สะดวกถ้าไม่มีผลไม้ คุณคิดว่าจะเลือกเปลือกส้มหรือวิตามินซีในสถานการณ์นี้ คอมเมนต์บอกตัวเลือกของคุณนะ
วิธีนี้เบาๆ และดีกับก้างเล็ก แต่ถ้าก้างใหญ่หรือคุณไม่ชอบรสเปลือกส้ม ไม่ต้องกังวล เรายังมีเคล็ดลับสุดท้ายที่คุณเคยรออยู่ คุณเดาได้ไหมว่าคืออะไร บอกใบ้ มันเกี่ยวกับมื้อข้าวทุกวันของคุณ ติดตามต่อไปอย่าพลาดนะ
สุดท้าย เรามาถึงเคล็ดลับที่คุ้นเคยที่สุดในตำนานพื้นบ้าน กลืนข้าวขาวเพื่อรักษาก้างปลาติดคอ ฟังดูธรรมดาจนคุณอาจคิด จริงเหรอเนี่ย แต่อย่าดูถูกพลังของสิ่งที่เรากินทุกวัน วิธีนี้เก่าแก่ ทำง่าย และบางทีก็เป็นตัวช่วยฉุกเฉินเมื่อเจอเรื่องไม่คาดคิด มาดูกันว่าข้าวขาวทำงานยังไง ทำไมมันถึงได้รับความไว้วางใจมานานแสนนาน และใช้ยังไงให้ได้ผลดี
แล้วการกลืนข้าวขาวคืออะไร มันเป็นวิธีที่ใช้ข้าวปั้นเล็กๆ นุ่มๆ เพื่อดันก้างปลาจากลำคอลงท้องหรือออกมา ลองนึกภาพคุณกำลังกินข้าวกับครอบครัว หยิบปลาต้มหอมๆ มากิน แล้วจู่ๆ รู้สึกก้างติดคอ คันๆ อึดอัดแทนที่จะตกใจ คุณปั้นข้าวชิ้นเล็กขนาดปลายนิ้ว เคี้ยวเบาๆ ให้มันนุ่ม แล้วกลืนช้าๆ ถ้าโชคดี ข้าวจะพาก้างลงไปด้วย ปลดปล่อยคุณจากความรู้สึกติดขัดทันที ง่ายจนใครก็ทำได้ ขอแค่บ้านคุณมีข้าวอุ่นๆ พร้อมเสิร์ฟซึ่งแน่นอนว่ามีอยู่แล้วใช่ไหม
ทำไมข้าวขาวถึงถูกเลือก เหตุผลอยู่ที่คุณสมบัติทางกายภาพและความปลอดภัย เมื่อเคี้ยว ข้าวจะกลายเป็นก้อนเหนียวที่ห่อก้างปลาได้ แล้วลากมันไปตามหลอดอาหาร เหมือนรถบรรทุกเล็กๆ ขนของแปลกปลอมลงท้องที่ที่กรดจะจัดการต่อ แถมข้าวเป็นอาหารธรรมชาติ ไม่ระคายเคือง เลยเสี่ยงน้อยกว่าการกลืนอะไรแข็งๆ อย่างขนมปังแห้ง แต่ส่วนใหญ่ วิธีนี้ได้ผลกับก้างเล็กๆ บางๆ ที่ยังไม่ฝังลึกในเยื่อบุ ความสะดวกและความคุ้นเคยทำให้มันเป็นตัวเลือกแรกของหลายคนเมื่อเจอปัญหา คุณเคยลองวิธีนี้ไหม หรือคิดว่ามันง่ายเกินไปจนไม่น่าจะได้ผล
ทำยังไงล่ะ อย่ารีบ แม้จะง่ายแต่ต้องทำถูกเพื่อไม่ให้ยุ่งยาก หยิบข้าวขาวนิดหน่อยข้าวอุ่นๆ นุ่มๆ ดีที่สุดปั้นเป็นก้อนเล็ก ขนาดเท่าลูกองุ่น เคี้ยวเบาๆ 2-3 ครั้งให้มันนุ่มและเหนียวขึ้น แต่ไม่ต้องเคี้ยวละเอียดเหมือนกินปกติ แล้วกลืนช้าๆ สัมผัสว่าก้างเคลื่อนไปด้วยไหม ถ้ายังไม่หาย ลองอีกครั้ง แต่อย่าทำเยอะ เดี๋ยวจะอุดตัน โดยเฉพาะกับเด็กเล็ก ข้อควรระวัง วิธีนี้ไม่เหมาะถ้าก้างใหญ่ หรือคุณเจ็บแปลบให้ลองวิธีก่อนหน้าหรือขอความช่วยเหลือ คุณคิดว่าจะปั้นข้าวก้อนใหญ่หรือเล็กถ้าลองวิธีนี้ คอมเมนต์แชร์เคล็ดลับของคุณนะ
มาถึงตรงนี้ เราได้ผ่าน 5 วิธีแก้ก้างปลาติดคอสุดง่าย จากการกดท้องตบหลังแบบเข้มข้น ไปถึงน้ำผึ้งหวานหวานกระเทียมกระตุ้น เปลือกส้มหอมๆ และสุดท้ายข้าวขาวที่แสนรัก วิธีไหนก็มีจุดเด่นของมัน แต่สิ่งสำคัญคือต้องตั้งสติ เลือกวิธีที่เหมาะ แล้วลงมือทันที การติดก้างปลาไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ด้วยเคล็ดลับเหล่านี้ คุณมั่นใจได้ว่าจะรับมือได้โดยไม่ต้องกังวล คุณชอบวิธีไหนที่สุด หรือมีวิธีลับของตัวเองที่ยังไม่เคยบอกใคร คอมเมนต์ข้างล่างเพื่อแชร์กับทุกคนนะ
และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนเรา แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว เพื่อให้พวกเขารู้วิธีป้องกันตัวเองด้วย และที่สำคัญ กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ในอนาคต คอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลยเล่าเรื่องก้างปลาติดคอของคุณ หรือวิธีที่คุณแก้มาให้เราฟังเราอยากรู้มาก มาร่วมสร้างชุมชนที่แชร์ความรู้ใช้ได้จริง เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคน เจอกันในวิดีโอหน้า